บเขวามมเอาสาว่างให้เลือกเนาะคือขัาาา้นว่าจะหูหนี่จะสิไปน้ำซอลิมบหรือสิไปน้ำซอลเค็มหน่อยอย่างมันเลือกบ่ได้ยนะเออเอามันพลาดมาเลี่ยเลือกบ่ไดายเพื่อแปลกดเราล่มกัน, <c oughs> น,นเบ่ยิมซึ่งแข็งแห้งพหมดแหละบ่าวซุกค่ะทุกคนเลยมันแห้งมันนะเขียวแห้งนะครับหิมแต่แทึ่งทึ่งตงาทุกคนเลยบ่าวซุกเพิ่นพันเพื่อเนาะมื่อนี้มาเล่นน้ำบ่าวซุกทุกคนเลย ยำแหล่งนอตะเวินกะไก่ชิโตกดินเลยทุกคนเลยก็ซุกพันพื้นสบายดีบาซุกโอ้สบายดีนะเอ้ยอู้พันพื้เนาะมือนีเนาะโอ้ยบอดี้ออกมื่อหน้าบอดี้มือนีพอดออกพื้นอนี่พื้นนี้แม่มัตนาเออเพราะว่าจะบอดี้ออกหน้าบอดี้มือนีบอดี้ออกเออจะมาบอด้ออกพื้นอีแม่มัตนาเผื่อว่าเขาบอด้ออกพื้นอีแม่มัตนาอืมวันนี้เพิ่มบอด้ออกหน้าทุกคนเลยเออปกตีิเพิ่น ะล่มบา้าจะหน้าได้สำนี่มันนี่บาได้ปนะครับมันนี่มาดออกหน้าเนาะหนึ่งเท่เาอยู่บา้นานหนึ่งเท่าอยู่บา้านทาเม่พันพื้นทาเพื่อนป้าเพื้นเม่มาแต่หน้าที่ให้คูอเออเศร้วบ่ดังฐานนี้ดังพื้นล่ะทานกระดังพื้นกระดังเออทานกระดังพื้นกระดังเนาะคนกระดังกันคนกระดังโอ้ยดังอียังแหละว่าผู้จักมื่รัฐบาลเขาเขาผู้เจ้าว่าจะได้หน้ามันจะได้เจ้านะจะได้ซื้อเสียเรื่องหน้าเจ้า บาสุกบาสุกมีอะไรบ่บ่มีแล้วนะเอาเขาหูจักเจ้าทำอิฐนะจะบานยังไฟมันห้องใช่แซ่บาสุกบาสุกบ่เพิ่นบ่กินงเฮาโอ้ยแดดดั้งน้ำไผยระบาดนี้เขาบ่ดั้งน้ำข่อยมันหนาดั้งตัวเองอะไรฮะเนี่ยเขาคอยบ่มาถ่ายคลิปเจ้าเขาสิ่วหูหูจักเก่ามได้หูจักดอกเขาบอถ่ายคลิปน้ำเจ้านี่แหละเขาจึงหูโอ้ยคนดั้งคนดั้ง วันนั ER ้นเขามาถ่ายคลีบพันบ่อยากให้ถ่ายไปแถวกลางบ้านโอ้ยนอยเอิญแซ่แช่มีแต่แถวกลางบ้านนี่บ่าหูจักเจ้าต้นไม้ตะไบทองบดไปวันอื่นได้ส่ะบดไปมาไปมีคนหูจักบาสุกีบ้าเนาะทุกคนเอ้ยว่แถวบ้านไก่ขี้ยอนกันเนาะจังมาทุกคนหูจักบาสุกีบ่ารืวมมีแต่บ้านบาสุกนี่บ่าหูจักบ้านเจ้าของเขาจักว่ะอือ้มขนาดเขาบปิดห้องใส่ได้แล้วนางเอ้ย บ่อู้เข้าหูซื่อวันนี้เขาว่าคนดังแล้วเนาะวันนี้เนาะคนดังบาสุกคนดังดังดดัังงเอียดังไฟนักพื้นนี่แหละเออนางพื้นนี่เนาะทุกคนเลยมาแรงงชิมาอ่งเนาะวันนี้มาเล่นน้ำบาสุกฮะมาแรงงชิมาถ่ายแล้วนะอุ้ยบอกเหลืองมาแรงเลยทุกคนเลยมาเคลื่อนนี่บาสุกจังได้จังว่าผ่าน จะรีมมาเขื่นมาขื่นเห็นทุกคนเอลยเมล็ดนักบุญซาเมรินน้ำเมลแดงนี่เอามามอ้บ่มล็ดเนี่เอาบุญซามาลินน้ำาะไรเดี๋ยวคอยชิมาจอบเจ้าอีสเดอเออมาขื่นนี่มาทรงมันเพชรมุมปาท้อฝากกันเหตุอีอย่างล่ะประน่งรีมนะเออแมนยูเบ้าทุกคนเอ้ยเมื่อคืนนี่คอยมาเอิญเพื่อนไปกินต้มไก่เนาะต้มขาเหมือนเหมือคอยไต้โครมอ่ะเพนจุกเพื่อนอย่างรีบรีบมาสองคนบอกเพื่อนมาในมุมเหมือ บือภาคเกษตรอียาละหมาเมื่อคืนนี่นันกนนลิ้นนักงบอกกันนักลิมที่ซื้อเนี่โอ้ยอนักลิ้นล้วเวทมูอใครมันเมื่อมันไปจักมือบอ่เอาเมื่อได้ไหมน่ายนหาหนีิพานน้องผมมาจากมือขึ้นได้ไปอยากมือ่อทุกคนเอ้ยเจะไดนบ่เนี่ยจะเมืออ่ะเมื่อทรงมันมันจุดสี่บ่หรือว่าจัดหายจะเมือ่อโอ้ยตะน,นั้นบุคคาตะนั้น บ่เออบ่าซุกน so mm hmm. on totally. ี่ตัวเห็ดจังก啥จ้าไทยเมียเก่า่สุกคเอ้ยเออจ้าไทยบ่จังเมื่อบ่อเรียนน่ะนะเอ้ยเมนก็เมนนะทุกคนเอ้ยนั่งน้ำมันมันคืนลิีนน้ำมันเป็นเดือนนั่งเรีนจะเดินเป็นเดือนคนวะมาแรงจังมาอีกมาแรงบมาแรงยามาอีกห่วย บ่ได้พาะดลเลยติดใจแล้วบ่ซุกจับให้มื้อคืนนี่เนาะแม่นบ่มันน่าอ่เป็นบาเป็นบ้านกินบาเป็นบ้นจี่ยังบ่ผักจ้าอ้สวนผักอิหยังนะักนี่แลจะปลูกผักหยังเดประกาศยังอยู่น่ะเอ้ประกาศบ่แกนบ่ได้กินบ่โอ้ยอในติมากินกับนั่นนอันนีปนปา แกอรณะเอ้ยบ่ทัวแห่กะยังบ่โอ้แห่มืดแล้วเนาะได้เก็บทัวแห่เบิดล่ะโตยแม่นบ่ลั่วบ่อยากให้จักได้เก็บเอานะเอ้ยบ่ทุกคนเอ้ยมื้อนี้บ่สุเพิ่นอารมณ์ดีเนาะบ่แม่นมื้อคืนนี้ได้ปดปอยแลนี่อารมณ์ดีนี่แม่นบ่บนนาปกติข่อยมาอันนี้เพิ่นอยากได้อารมณ์บ่ค่อยดีเด้อข่อยมาอันนี้มื้อนี้เว้า บัวน,นื้อหัวมวนน้ำได้เหมือนนี่นะซื่งตาบ้านแม่นละห่าแม่นบ่าเพื่อคืนนี่มาคัดจังหวะหมูอยนีน่นะยางกำลงังยางมาันเตือนมันพอเป็นโปรโใสโอ้ขวดเลยกอสุขเพิ่นปลดปล่อยแล้วคิณอารมณ์ดีเนาะบันน้าถ้าว่าเป็นจิบกเด็น <laughs> สมมติพันน,นั่งขาแทะพาไปจากเขาเลยวันนี้แวะมาเล่นน้ำเพื่นอนทุกคนเลย ตื่นตอนนอนองคำนี่แล้วก็บ่มีโมแล้วก็แวะมาเล่นน้ำเบาสุกเห็นเผื่อพันตุ่ยเตือนดีโอยู่เตือนโซ่ยางนอนคำจะไปจักบ๊อบนอนยามเล้งโห่เผืนกระดับมักใหญ่โดนมักใหญ่อืมพันเพื่อปีขาดเนาะขอบข้าวขอบยางกรอกมันพันมันบไปแข่งแข่งเพื่อเนี่ยไปแข่งนี่แหละตะขาตะผื่อเื่อมีอยู่ไหนเก็บมาดัง ไปเบิดตักพาบ่บ่ๆๆๆฮะสิเวลมเวลาสิเวลานั่งพุ่นเอยได้ย่งละกินแลงโอ้ยตันหูันหูนวิขาเือยังิสิไปพูดอีล่ะิดอกตัวเจ้าแเดี๋ยวมื้อแงข่อยสิมาจอเบิ่งเลาอีทุกคนเย่ตัวเลาบ่ให้เรามาเราไปทางนั้นบ่เห็นเฮามานบ่เห็นเฮา โอ้ยจะสิไปาทางใดๆคันจะไปอยู่เพื่อนจะไปหันแหละนอทุกคนเอ้ยนี่ก็คือเพื่อนตูบหน่อยสาลิมเนาะตอนน่ะเนาะตอนบ่อสุกตอนสลิมมาอยู่ในบ่อสุกให้อยู่ให้อยู่ยตูบนี่น้อยน,นี่ทุกคนเอ้ยคันใดกบม,มีได้ตอนนั้นก็นแล้วนี่เฉพาะเราจะบอยักอยู่น,ำน้ำเนาะหายจา่ไปเงาะเราสิไปาหามัน มันแสบพะเขามะมือนั่นเนี่ยมันเราชิมาเขามือนข้าวดาวบุรีเบิ้บพอเห็นแสบค่ยแต่ว่าไปหาผู้สาวสาวเข้มเนอขวดเอ้ยวันนี้เขาไปเปิดความมาเบิ้งยังรีบแสบมาโทรมากับบอับมันเออเออก็ต้องก็ตอไปต่อไปต่อมาแล้วของบอฮาปีวันจีสาแล้วเนาะไปเห็ดเบียกระเนาะมันเศร้าแล้วไปเห็ดเบียกอูลายเดือนนะเออไปเห็ดเบี้ยรายเดือนเต่วันนี้มากวนมั่นบ่แบบนี้ มาบาลล้านเลยก็โทรมาหาเขามาวันเขาดาวนี่นางที่สามสิบเอ็ดเอ,อ่อไปน้ำไม่ได้ไปพี่เขาไปน,ไปไปไปนอกก่อนไม่ได้เรียนขอขวาม,มาันเอาสว่างห้เลือกเนาะคือข้าวเจ้าหูหน่จะสิไปน้ำโซลิมหรือสิไปน้ำโซ่เข้มหน่อยไงมันเลือกบ่ได้ะเอออ้ามันพลาดมาเลยเหลืองบ่ได้เพ่อเออนี่มือน่ะเทพถ้าว่าจะเลือกเอนี่ยนี่นนะจะสิเลือกไปก็ผู้ใด้ไองคนนี่โอ้ยจักนั่นนะเออ ะบ่ทูวยวานี่มันยากได้เบิรซองอีกมักนน,นานนั่นนี่แหละบอสุกนะบุคคลนี่ยน,นันจะได้เมียซ้ำเมียสี่ยังสิว่าบุคคลเนี่ยน,นันอเออทุกคนเอ้ยมิจิตจักสีแล้วบอสุกเขาเลือกบ่ได้ไมีแต่อยากได้เบิร์ตโลดเพื่อนนะแต่ว่าเขาสิเอาน้ำเจ้าอบอ่สละคือเสลิมกับใครได้เราก็เคยผ่านมาแล้วเนาะแต่ว่าเซาเค้มในตีโอ้ย อีนายอีนายอันนั้นทำบริวาอยังกับลามันเป็นลมไปเิ่นไปหาทิชชู่เลิ้นไปหาทิชชู่ถ้าเราโต๊ะลงไปแฟนกันบ่มันหน้ามันกระโดดสั่นลมเป็นมูมขู่กันแมนบ่ไฟสีจางน้ำเจ้านอกรมโซ่ตัอโซงงานก็แชทมาได้น่ะแชทมาแล้วอ่นะฮะแชทมาห่างแชทมาวันเดือไหนวันมันบวชเห็นมันบวชเตือนแล้วเขาบอกได้เปิดกันบวชเห็นหนังเนาะไพ่เข้มเข้มหน่อยบ่เออแชทมาทางเฟซบุ๊กแล้วมัน มันเป็นเฟื่องกันมันโบเห็นสำนึยงอะเออเห็นในไซส์สถาบันเข่าเบิ้งวางความเป็นยามทรงเข่าเออเห็นถักมาไฮ้แบบสถาบันนั่งงามมาดีเออเลยรบกวนเออเอาไปลงมามืสียสิบเอ็ดครับบาดีก็เลยนนัเจอกันเมือนันแหละทุกคนเอ้ยเออเราไปเจอกันเมือวันที่สามสิบเอ็ดหแล้วเนาะแล้วพ่อแง่เมือแรงมากนี่เพิ่นกะพากันไปกินซองต่อซองบมได้ทุกคนเอ้ยไล่โคตรนะเออเขาไปกระโมงครับบ่ ข่อย,ข,อยข่อยหั่นบะเต้ใน้ำเพลินผัวว่า,าข่อยก็มีหมนะูเนาะข่อยก็ไ<า>ปน้ำหม,กกมูข่อยเพลินห<จ>ันกับใบกระมูเพลินบ่โอ้ยไปกินจะเปหมูก็มาเหรอลายหั่นบะมัดเจ้าใส่บ่ไก่ย่างแล้วมาไหวนี่บ่เป็นมือมือเขาก็บ่ให้จับสมัอจั <laughs> บบ่ได้จับนะเอยาย,ยังชิวอน่าเห็นบ่ <laughs> บ่ซุกเล่าบ่มีแนวใดโล้อแลจังมาไฮเดรโฮดเลยทว่าเรามีแนวใดนี่เราบ่ได้มาไหวปนนั่นปนนันแหละเห็นบ่ เงียบสดเกคนอ่านี้ดวาว่าถ้าว่าเราบริข่าวเบียรเราิพาตะกคนปลิาเายิมอีกปลิทนหมลเยื่นเพิ่นบ่จกไปจะไปคอยไปนำอีกบ่เ้ยอะจะรอนนะเอ้ยอย่างนมจะไปดเนาะโอ้ยแปลกของเบียร์เทนเราทุกคนเลยแปกอเราหล่มก <boys> <because> ันเบ่ยิ้มจนแขียวแห้งแหละบ๊าุกคยโอ้ยลมมันแห้งนน่ะแขยงแห้งนะครับยิ้มเถง หยิมจนแขวแหงแล้วไปเห็นสาวแต่ว่าลมกันจีซื่อเนาะลมกันจีซื่อเสร็จลมกันธรมปกตินี่แหละแต่วันนัดไปเผกกันเพือ่นอนก็ว่าอยู่บ้นละวนันโอ้ยเห็นตัวจริงเจา้ารอบพื่อขี่ลายเพื่อนว่าอยู่บ่เราบอกได้ว่าได้แน่เ้ยบ่ามากันจงเราบบอกเขาบ่ว่าอย่าเราบอกไปโอ้ย่าเราโอายบแล้วว่ะเราบบอกเนาะมาเจ้าได้สาวจะได้ตัวจริงกับในหูโอ้ยจริงนะฮักแต่น่ะเออจริงนะฮักวะจริงคึ้ใจเขา ถือใจรี่ฮะคนนอนั่นและบ่มัคนนอนถือใจรี่ฮะุืใจแล้จะไปหามันบ่ออโอ้คนออกไปบ่ามามาซุกถือใจโม่เลยอไปกินข้าวเยื่อเยี่ยมเมื่อแรงขอชิมจอเพื่อนทุกคนเลยนีนกันตะเวนก็ตกดินแล้วเนาะนี่ก็คำเลยทุกคนบ่มีโมเนาะ ตื่นมา,แล,ลามแล้วทรงลุงสิเดงก็เลยยามมนเลียนน้ำบาสุกยาต้นเพลน,นี่มันอน,นตัตมันไปพูดในนายิกไม่ใส่มันออกไข่ประกดมันไข่มันเออยางพวงเวทน,นี่เพิ่นซิเบอยู่บ้านทุกคนเลยเ,เออเออพิ่นจะไปเห็ดเดือดแน้วนมีมแต่ยางมะเร็งเออซำซำซำนี่เพิ่นก็นจะมาแล้วเนาะเออบาสุกก <บา S 2> <ส>็จิไปหาอาบน้ำแต่งตัวแล้วนี่เนาะจากโม่งสิไปจากบอกนะนะเออ ไม่แจกบ่เดี๋ยวมือแรกขอซื้มาจอบเบิ่งเล่าอีกทุกคนเอลยว่าเราสิไปบ่เนาะสิมาหลักเบิ่งเล่าอีกว่าเราสิพาสลิมมาเฮือนสิพามาเห็ียดย่างอีกหรือ <laughs> ว่าสิพามาลือ้อฝืนอยู่ตูปเก่านี่บ้าผู้ทุกคนในคันใดก็บ่มีบ่ได้โอ้ปะนะเอ้ยปะห่างเลยบอกซื้มานั่นเคลื่อนไปในห้วยคึ้มเไา้ห้อแล้วเนาะอันนั้นก็มุนมุดมเคื่อนในผ้ากันไปอยู่นี่ไซส์นะฮะอยืนได้หนีและอยืนได้หนีน่ะ กันอยู ha, im, 15, no. ่แล้วทุกคนไอ้พอไฟบอสุกมันกันบ่หงเนาะมันก็เป็นเมือดเมือโอ้ยสับปูเราสีจกกันอ่ะเมื่อก่อนบัดนี้คำเหมือดคยแหละคอยกันสีมือฮาเห็ดกินเห็ดจากแหละแบบนี้เนาะบาสุกฝนกันหนึ่งสุกแล้วบอขาวแจ้าขากไปเนี่ยข่างไฟอยู่ไปก็พันเผื่อไว้ทุกคนเลยบาสุกฝนสีไปฮาสลิมมือแรกเนาะเพฝนว่ฝนซีหลิวฝนอดีตแล้วทุกคนเลย เพิ่นขอให้เพิ่นเลือกระวังสลิมก็ซาวเข้มเนาะนี่เพิ่นสิเลือกบ่ไดนี่เพิ่นว่าเพิ่นเลือกบ่ได้นี่ใส่บ่สู้ตัวจักสีเนาะตัวยังได้บ่ซองบนหน้าอือเลือกแนมบ่เลือกบ่แม่นเลือกซื้อกองซื้อเครื่องซื้อเครื่องซื้อองโอ้ยจักงายเลือกได้ปานนั้นบ่คือบ่สิเลือกเฮาเฮาก็เลือกไเลือกเฮาบ่โอ้ยบ่เลือกเฮาบ่ได้เลือกเฮาบ่าเฮาบ่าเออนั่นน่เนาะ เอ้าเอ้าเมื่อก่อนบัดนี้อ้าวทุกคนเอ้ยบัดนี้ขอกระซิบดีกวว่าตัวเมื่อก่อนนอาอบัดนี้เนาะมีตว่ววาฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อ